เมืองซากุระอันแสนสงบสุข ทุกวันตอนเช้า คุณพี่เสื้อเหลืองจะออกมาเดิน อ๋อ ฉันซื้ออันนั้นด้วยนะครับ
อืมจะรับขนมจีบเพิ่มไหมคะ
เอออุ่นให้ด้วยก็ดีนะครับ ผมขอเพิ่มอีกสิบไม้เนาะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
แหมเมืองนี้นี่ สงบสุขเป็นบ้าเลย เอาละ ร้านนี้ท่าทางจะเป็นเป้าหมายต่อไปของฉันดีเลยนะเนี่ย <laughs> คนที่นี่สงบสุขจัง เดี๋ยวต้องเข้าไปแกล้งเล่นซะหน่อย ฉันเนี่ยชอบแกล้งคนเป็นที่สุดเลยนะ <laughs> ดูดิ ฉันเนี่ยเป็นคนไม่ดีสุดๆไปเลยเห็นไหม ดูจากการแต่งตัวก็รู้ว่าฉันน่ะเป็นคนไม่ดี อย่าเอาเป็นแบบอย่างนะทุกคน <laughs> เอาละ เดี๋ยวจะเข้าไปขโมยของข้างในร้านค้าซะเลย เพราะฉันเป็นคนไม่ดี เฮ้ย อันนี้ก็น่ากินแฮะ ตังมีแหละ แต่ไม่อยากจ่าย อยากขโมย อันนี้ก็ดีเหมือนกัน
ฉันขอขนมเบื้องอันนึงค่ะ
เออผมรับลูกชิ้นเพิ่มอีกสี่ไม้นะครับ
อุ้ยมีลูกชิ้นด้วยเหรอคะ
เอ้
มีค่ะมีขายทุกอย่างเลยค่ะ
ย เอาอะไรดีล่ะเนี่ย เอาอะไรดีนะ อันนี้ดีกว่า นี่แหละ เอาแซนด์วิชโง่ๆนี่แหละอันนึงอะ <laughs> แล้วฉันก็จะแอบขโมยออกไปไม่ให้เจ้าของร้านเห็น เรียบร้อยแล้ว เอาแล้วนะ ไปดีกว่า ขืนอยู่ เดี๋ยวเขาจะจับได้เอา แล้วก็จะไม่ดี ฮึฮึฮึ
เออคุณคะคุณข้างหลังตรงนั้นเออไม่จ่ายตังค์เหรอคะ
ฮะ อะไรกันหรอ
อืมจ่ายตังค์อะค่ะจ่ายตังค์
อะไรกัน
อะไรกันได้ยังไงคะคือให้มาจ่ายตังค์ตรงนี้ก่อนค่ะ
อะไรกันเจ๊ ผมไม่ได้เอาอะไรไป ผมต้องจ่ายตังค์ได้ไง
เอาก็หยิบไปไม่ใช่เหรอคะ
หยิบแต่ไม่ได้เอามาไง หยิบอะหยิบเข้าใจเปล่า
อ้าวหยิบแต่ไม่ได้เอามาแล้ววางไว้ไหนล่ะคะ
วางไว้ที่เดิมนั่นแหละ
เอาโอ้โหถ้าวางไว้ที่เดิมอย่างนั้นฉันก็ต้องขอโทษด้วยค่ะแต่แบบว่าเมื่อกี้นี้เห็นหยิบไปนี่นา
ฉันไม่ได้หยิบไง
อืมไม่ได้หยิบก็ไม่ได้หยิบค่ะแต่ว่ามีกล้องวงจรปิดนะ
ฮะ กล้องวงจรเปิดวงจรปิดอะไรกัน อย่ามาหลอกฉันซะให้ยากเลยดีกว่า
นี่ไงมีกล้องวงจรปิดอยู่อะ
เอ้ย ก็ผมไม่ได้หยิบไปไง
แต่ว่าฉันเห็นนี่นา
ไอ้ที่หยิบไปก็วางคืนแล้วอะ แค่เลือกเลือกของอะ ไม่รู้เรื่องเลยอะ
ไม่รู้เรื่องได้ยังไงของซื้อของขายฉันเห็นอยู่ว่าคุณเอาไปอะ
แล้วคนอื่นก็หยิบเหมือนกันบ่ล่ะ
หิวชะมัดเลยนะเนี่ยขออะไรกินหน่อยดีกว่าอุตะแย่แล้วนั่นเสียงอะไรเนี่ย
ก็บอกว่าไม่ได้เอาไปไง
ก็ฉันเห็นอยู่นี่นา โอ้สงสัยจะมีเรื่อง ไปแจ้งคุณตุงรวจดีกว่า ดูท่าทางจะไม่ค่อยดี คุณตุงรวจอยู่ไหนเนาะ อยู่ป้อมไหนล่ะเนี่ย ฉันจะต้องไปตามซะก่อน เออ ไม่ต้องไปดีกว่า คิดแล้วคิดอีก โทรไปดีกว่า ขี้เกียจวิ่ง เออ คุณตำรวจคะ คือ คือ คือว่า ตอนนี้มีเรื่องนะคะ มีเรื่อง
สวัสดีครับ อ้าวเจ๊ว่าไง
มีเรื่องค่ะ มีเรื่อง
มีเรื่องอีกแล้วเหรอครับ
ค่ะ รีบมาค่ะ รีบมาที่เดิม
ได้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  เออพี่ฝนรีบเลยตอนนี้
รีบอะไร
มีปัญหาอีกแล้วเจ๊เสื้อเหลืองเรา
ทำไมอ่ะเขาโดนรถชนเหรอ
เปล่าคราวนี้ไม่ได้เป็นกับเขาแต่เป็นกับเพื่อนเขาอะ
กับเพื่อนเขาเป็นอะไรอ่ะ
รู้สึกว่าจะมีขโมยขึ้นร้าน
ฮะ งั้นเหรอ
เอองั้นรีบไปกันเลยดีกว่าว่าแต่ว่ากลางวันแสกๆมีขโมยขึ้นร้านได้ไงกันนะ
อืม ใช่เหรอ
หรือว่าจะโดนแค่ขโมยของเล็กน้อยเลยหรือเปล่าอุ้ย
ขับดีๆหน่อยเดี๋ยวเจ๊เขาว่าอีกหรอก
<laughs> รถมันแรงอ่ะโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ นี่แล้วก็เลี้ยวไปนี่เลย โอ้ย ว่าแต่ว่าทำไมมีเรื่องแต่เช้าเลยเนี่ยนั่นไง เดี๋ยว
ตรงเนี้ยเหรอ
ใช่จอดก่อนมานี่ดีกว่าพี่ฝน
ก็ฉันเห็นอยู่นี่นาเนี่ยกล้องวงจรปิดก็มีอ่ะฉันบอกแล้วว่าฉันเห็นอยู่
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
มีอะไรเหรอคะ เออคือว่าคุณตำรวจ คุณคนเนี้ยเขาหยิบของไปแล้วเขาไม่จ่ายตังค์
ฉันไม่ได้หยิบไปไงจะหยิบไปได้ยังไงอ่ะ
ก็เห็นอยู่นี่นาแต่ว่ากล้องวงจรปิดก็มีนะ
นายหยิบไปหรือเปล่า ฉันบอกว่าฉันไม่ได้หยิบถึงไอ้ที่หยิบฉันก็วางไว้ที่เดิมแล้วฉันไม่ได้เอาไปทำไมฉันยังต้องจ่ายตังค์อีกล่ะ
อืมอย่างนี้เถียงอย่างนี้ตลอดเลยอะ
เออมีกล้องวงจรปิดอยู่ใช่ไหมล่ะครับงั้นเดี๋ยวนายไปที่สถานีตำรวจก่อนนะ แล้วฉันผิดอะไรอ่ะทำไมฉันต้องไปสถานีตำรวจนะ
อืมถ้าไม่ได้ผิดอะไรก็แค่ตามเรามาแป๊บเดียวอะค่ะเดี๋ยวก็กลับบ้านได้แล้วนะ
<laughs> งั้นผมว่าอยู่นี่ไปก่อนดีกว่ารู้สึกเขาจะขี้โมโหมากเลยเนี่ย
เฮ้ยดูท่าทางไม่ค่อยจะดีนะเนี่ยปกติแล้วอ่ะเจ๊เราอ่ะเขาจะไม่จับผิดใครมั่วซั่วนะ
ฉันไม่ได้เอาไปจริงๆนะโมโหนะเนี่ยโมโหโมโหเอาฉันเข้ามาขังทำไมอ่ะฉันไม่ได้เอาไปก็ไม่ได้เอาไปไง เออแต่เมื่อกี้เราตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดแล้วนายเป็นคนเอาไปจริงๆนะ เฮ้ยทำไมถึงเป็นคนโมโหร้ายขนาดนี้เนี่ย
อืมเอายังไงต่อดีอ่ะ
งั้นเอาไว้นี่สักคืนหนึ่งก่อนละกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่เพราะว่ากล้องวงจรปิดอะเห็นตอนที่นายหยิบไปแต่ไม่เห็นตอนที่นายเอามาคืนนะ
อืมทำแบบนี้ไม่ดีเลยนะห้ามทำอีกรู้หรือเปล่า
เฮ้ยก็ฉันบอกว่าฉันไม่ได้เอาไปไงโมโหโมโหโมโหมากด้วยอะเนี่ยอะไรกันน่ะ
โอ้โห โมโหหน้าแดงอย่างนี้พวกเราไปกันดีกว่า
เฮ้ยคนพวกนี้นี่ยังไงกันเนี่ยฉันอะไม่ได้เอาไปสักหน่อยเออคืนนี้ฉันต้องมานอนในคุกในตารางได้ยังไงเนี่ยดีนะเนี่ยยังมีเบาะให้นอนอยู่ เออ เอาละเช้าแล้วครับตื่นได้แล้วคุณผู้ต้องหา
อืมอย่าไปทำแบบนี้อีกนะคะ
เมื่อคืนผมตรวจสอบดูดีแล้วแหละแล้วก็ไปเช็คดูแล้วปรากฏว่าของยังอยู่ครบนะครับเอาเป็นว่าคุณก็ไม่ผิดแล้วนะอาจารย์ครับ นั่นไงฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ผิดนะเฮ้ย แล้วมาจับฉันไว้อย่างเงี้ยจะชดเชยให้ฉันยังไงอ่ะ คือว่า คือเอาเป็นว่าอย่าไปทำแบบนั้นอีกแล้วกันนะครับ อืมช่างมันเถอะยังไงฉันก็ได้ออกแล้วดีใจจังเลยเย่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 ฉันน่ะเป็นคนดีจะตายฉันไม่เคยไปขโมยของใครหรอกตังค์ฉันก็มีเนี่ยดูนี่ดูในกระเป๋าฉันมีตังค์เยอะแยะ
ดูท่าทางแปลกๆชอบกลนะ
เออผมว่าก็อย่าไปทำอย่างนั้นดีกว่านะครับเดี๋ยวคนอื่นเขาเข้าใจผิดนะแล้วก็อย่าไปทำเรื่องไม่ดีล่ะครับ เอานะถึงฉันจะแต่งตัวแบบนี้แต่ฉันก็เป็นคนดีนะ ลาก่อนนะคุณตำรวจ
เอ้ยอย่าเข้ามาอีกละกันค่ะ
น้อยดีนะที่ฉันโยนของออกไปทันเกือบไปแล้วไหมล่ะโอ้แต่ต้องมาติดอยู่ทั้งคืนนึงโมโหโมโห โมโหมากเลยไอ้เจ้าของร้านคนนั้นเฮ้ยบังอาจทำให้ฉันเข้าไปต้องติดคุกต้องหนึ่งคืนโมโหโมโหต้องทำอะไรบางอย่างแล้วต้องทำอะไรที่มันไม่ดีจัดๆเลย เอาละ เดี๋ยวฉันวิ่งออกไปซื้อของมาก่อน รับรองว่าคราวนี้ฉันจะเอาคืนเจ๊เจ้าของร้านให้สาสมเลย
โอ้ยวันนี้ช่างเหนื่อยเหลือเกิน ออกมาสูดอากาศหน่อยดีกว่าโอ้มืดค่ำขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ยเมื่อไหร่จะมีคนมาเปลี่ยนฉันสักทีฉันเหนื่อยเหนื่อยโอ้ยเมื่อไหร่คู่แฝดฉันจะมา โอ้ยเมื่อยเหลือเกินเนาะเอ้ยแต่จะว่าไปวันนี้ก็ขายดิบขายดีเหมือนกันนะเนี่ย
เอาละจังหวะนี้แหละใช้ได้เลย นี่ฉันเตรียมมาแล้ว โอ้โห น้ำมันเอ้ยเงินของใครเนี่ยเก็บก่อนเลยแล้วกันนะ ฉันเอาน้ำมันมาแล้วฉันจะจัดการที่นี่ให้ไหม้ให้หมดเลยบังอาจมาทำให้ฉันต้องไปติดคุกฟรีต้องหนึ่งคืน นี่นี่นี่ฉันบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าฉันน่ะเป็นคนไม่ดี <laughs> เอาละลาดให้ทั่วก่อนนะ เออแค่นี้น่าจะเพียงพอแล้วล่ะ จากนั้นก็หาไม้ขีดไฟก่อนอยู่ตรงไหนนะไม้ขีดไฟของฉันเนี่ย แค่นี้น่าจะพอแล้วล่ะนะ เอาละ จุดไฟเผาซะเลยดูดิ คราวนี้จะเป็นยังไง นี่ไม้ขีดไฟของฉันชึบเรียบร้อย <laughs> มีความสุขไปดีกว่า <laughs> โอ้โหมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะเนี่ยแต่ฉันเป็นคนไม่ดีนะคนที่ดีๆอยู่ดูก็อย่าเอาไปทำแล้วกัน <laughs> ไปดีกว่าอยู่เดี๋ยวโดนจับอีก ไปละจ้า เฮ้ยขอชำเลืองมองเจ๊เจ้าของร้านหน่อยดิ ยังบิดขี้เกียจอยู่อีกไม่รู้เรื่องว่าร้านไฟไหม้ไปแล้ว
เฮ้ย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 นี่อะไรนะเธอเกิดอะไรขึ้น แย่แล้วแย่แล้วค่ะแย่แล้วแย่จุงเบยแย่จริงๆมันเกิดอะไรกันนะเธอฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะฉันออกมาบิดขี้เกียจแป๊บเดียวไฟไหม้เฉยเลย อย่างนี้เราจะต้องแจ้งคุณตำรวจฮัลโหลฮัลโหลเกิดเรื่องค่ะ
อีกแล้วเหรอครับที่ไหนอะครับเจ๊
ที่เดิม
ที่เดิมอีกแล้วเหรอเดี๋ยวผมรีบไปครับกำลังจะออกเวรพอดีเลยเฮ้ยพี่ฝนมา
มีเรื่องอะไรหรอ
มีไม่รู้เหมือนกันแต่รู้สึกว่าจะตื่นเต้นมากเลยนะเจ๊อะ
จริงเหรอเอาอีกแล้วเหรอขโมยมาเหรอ
โอ้โหยิ่งกว่าขโมยอีกคราวนี้ไฟไหม้เลยอะ
ช่วยด้วยช่วยช่วยฉันด้วยโอ้หมดหมดกัน
โอ้ โอ้แย่แล้วรีบไปกันดีกว่าพี่ฝน
หมดแล้วไม่เหลืออะไรเลยอือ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอารถมาดับเพลิงให้นะครับ เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยสอง
ที่มันเกิดอะไรอ่ะ
สองงานติดกันในสองวันเลยเหรอ
ทำไงดีอ่ะโอ้แย่แล้ว
โอ้ยนี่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 โอ้โห
โอ้โหมันร้อนมากเลยต้องฉีดเร็วๆเข้า
เดี๋ยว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 ปุ่มเปิดสวิตช์อยู่ไหนเนี่ย
เปิดเลย
เปิดแล้วนี่ฉีดฉีีด
เป ดนั่นแหละ
ทำยังไงกันดีอะพี่ฝน
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
โหแล้วข้างในเชื้อเพลิงเต็มไปหมดเลยอะคุณ
โอ้ยไหม้หมดแล้วร้านของฉันเออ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 
โหน่าสงสารน่าดูเลยนะครับเนี่ย
เออแล้วฉันฉันจะทำยังไงอะทีเนี้ยเออ
เฮ้ย
เออเออเออ
ใครกันนะใจร้ายชะมัดเดี๋ยวผมจะตามหาตัวคนร้ายให้ได้เลยนะครับ
เออเออ เออเออเออ
เดี๋ยวผมฝากดูแลเจ๊เจ้าของร้านด้วยนะครับเจ๊เสื้อเหลือง
เออ ได้เลยค่ะรับรองได้เลยว่าเดี๋ยวฉันจะดูแลเป็นอย่างดี
งั้นเดี๋ยวผมออกไปตามสืบก่อนนะครับว่าคนร้ายคือใคร
คนร้ายคือใครหรอคะ
เอ่อไม่ใช่ฮานะจังใช่ไหม
ฮะอะไรเหรอ
เห็นใครน่าสงสัยแถวนี้ไหมครับ
คนน่าสงสัยเหรอเออฉันว่าฉันฉันไม่เห็นน่ะ
โธ่ ยังไงผมก็เข้าใจเพราะว่าเจ๊ไม่เคยลืมตา
แหมรู้ได้ยังไงกัน
เฮ้ยงั้นไปถามคนอื่นดีกว่ามีใครให้ถามอีกมั่งนะนอกจากพวกนี้ผอ.ครับเห็นคนน่าสงสัยแถวนี้ไหมครับ เออเมื่อวานนายจับไปแล้วไม่ใช่เหรอ คือเมื่อวานผมเพิ่งปล่อยเขาออกมาครับแต่ไม่น่าใช่หรอกนะ
อืมจะใช่เหรอพี่เอก
เอาละเดี๋ยวพี่เอกจะวิ่งไปหาไมกี้พี่ฝน
รอด้วย
ไมกี้ไมกี้ ไมกี้ฮัลโหล
เออใครเรียกฉันเนี่ย
ไมกี้อยู่ป่ะเนี่ย
อ๋อ อยู่อยู่นี่อ่ะทำไมเหรอมีอะไรเหรอ
คือมันมีเหตุไฟไหม้ตรงร้านสะดวกซื้อดินายนายช่วยเอาภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงเวลานั้นให้ฉันหน่อยได้ไหมอะ
อ๋อ ภาพจากกล้องวงจรปิดอ๋อโอ้รู้แล้วฉันพอจะมีอยู่นะเพราะว่าฉันสามารถแฮกเข้าไปในกรมตำรวจของนายได้อะ
ฮะเข้าไปได้ไงอะ
อ๋อไม่ใช่ฉันพูดเล่น <laughs> เดี๋ยวฉันดูให้ฉันดูให้
ได้ยังอะได้ยัง
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวพอจะมีอยู่นะนะภาพจากกล้องตรงเสาไฟฟ้าแถวๆนั้นน่ะ
เออเออเปิดเลยเปิดเลยฉันอยากดู เฮ้ย เดี๋ยว นี่มันเจ้านั่นนี่นะ พี่ฝน
เฮ้ย จริงๆด้วยอ่ะนายคนนั้นน่ะ
นี่เลยไปตาม จี พี เอส ที่ไมกี้ให้มา อยู่ทางขวา เฮ้ย เดี๋ยว บ้านเขาอยู่แถวนี้เหรอเนี่ย
บ้านอยู่แถวนี้เอ๊ะเดี๋ยวก่อน
นั่นไง
บ้านหลังนี้เหรอ
<laughs> โอ้โห มันสุดยอดไปเลย วุ่นวายกันทั้งเมืองเลย ฉันชอบชอบแบบนี้ ฉันชอบชอบ <laughs> หยุดเดี๋ยวนี้นะ
หยุดเดี๋ยวนี้
ฮะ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  เฮ้ย เดี๋ยว ใครอ่ะ อ้าว คุณตำรวจมาทำอะไรครับ ก็มาจับนายนะดิ
นายน่ะเป็นคนไม่ดีมากๆเลยนะเมื่อวานน่ะพวกเราเพิ่งจะปล่อยไปวันนี้ทำเรื่องใหญ่มาก
ตามมานี่เลย โอ้โห ขวดน้ำมันคามือแถมมีกลิ่นน้ำมันด้วย
อืมอย่างนี้ต้องจับเป็นคนไม่ดีมากเลยอ่ะ
คราวนี้ดิ้นไม่หลุดแล้วแหละ เพราะว่ามีทุกอย่างเลย
อยู่ในนี้ไปเลย
อยู่ในนี้ไปก่อนแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปให้ศาลตัดสินว่านายจะต้องจำคุกกี่ปี
อืม แล้วแล้วฉันจะไปอยู่ที่ไหนล่ะเออเออ
เฮ้ย ผมเสียใจด้วยนะครับ แต่จับตัวคนร้ายได้แล้วนะครับ
เออทำไมจะต้องมาทำอย่างนี้กับฉันล่ะเนี่ย
เอ่อ ผมมาจากสำนักงานทรัพย์สินนะครับ แล้วก็พอดีร้านทำประกันเอาไว้ เดี๋ยวของทุกอย่างจะเอามาคืนให้นะครับ โอ้
ฮะ
โอ้ ดีจังเลย
อะไรนะเออฉันจะทำไว้ตอนไหนนะเธอ
หมายถึงเจ้าของร้านคนเก่าเขาทำเอาไว้ให้นะครับ
โอ้แม่ของฉันเองเออแม่จ๋าขอบคุณมากเลยนะแม่เออเออ
เจ๊น้ำ น้ำตาเจ๊หายไวไปไหม
เออ เขาให้สองเท่าอ่ะฉันก็ดีใจ
<laughs> เอาละ ก็เป็นอันว่าทุกคนก็สบายใจได้แล้วนะ จับโจรได้แล้ว แถมยังได้คืนทรัพย์สินมาอีกนะครับเนี่ย
โอ้ยฉันว่าฉันจะปิดขายของไปสักสองอาทิตย์ไปเที่ยวยุโรป
โอ้โห งั้นเที่ยวเผื่อพวกผมด้วยนะครับ <laughs> มีฉันติดคุกอยู่คนเดียว ใครก็ได้ช่วยพาฉันออกไปจากที่นี่ที ฉันจะไม่ทำผิดอีกแล้ว